โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุโขสุคนเนาะมื้อนี้สาวแหลมน้อยกลับมายามรอบพี่น้อง ใส่เอากะปู อยู่หน้าพี่เลยเนาะพี่น้อง หลานสาวแหลมน้อยเพิ่นเฮ็ดหัว ปลูกต้นม่วงต้นไม้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ ลงมายามรอบพี่น้องเอ้ย บ่ได้กะปูมือออมมือแรกสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้นะสาวแหลมก็ได้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องโอ้ลงมาลุ่มพี่ทงพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศทงไฮ่ทงนา โอ้ตัว ทางนั้นก็เทิงเทียงพุ่นละพี่น้อง เทิงเทียงเอื้อยเสลมน้อย แล้วก็สีลงไปลุ่มพุ่นละพี่น้องพู ไปเต็กๆพี่น้องเอ้ย ต้นพื้นนี่พี่น้องพื้นไปตำสาดได้นี่ มันมาป่ง ไหลมาน้ำมันยามน้ำท่วมก็ไหลมา กระป่งเลย คืออยู่แถวบึงหลายหลายพี่น้องเอ้ย ที่บ้านสาวแหลมน้อยเพิ่นก็ตำสาด ตำสาดพื้นตำขาย ตำไว้ใส่นี่ตำขายนี่ ตำไว้ ตอนพี่น้องนี่ เขตอื่นบ้านเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ลงมาลกเอาอยู่พี่เลยพี่น้องพือก็ได้ มันอึด บ้านอื่น แถวบ้านสะแลมน้อยเป็นบ้านทงบ้านท่ามบ้าน มีบึงมีหนองหลาย ก็เลยมาเอาอยู่พี่ ในเขาหน้าเพิ่นก็ เขาหน้าเอื้อยสะแลมน้อย มาเห็ด ปะไว้ หน้าทงพี่น้องเอ้ยทง มีหน้าทงมีหน้าเข้มบ้านนี่ ผู้รักเพิ่น รักเบ็ดเพิ่นใส่ เอานกได้นี่ อยู่เทียงหน้าคนลงก็มีพี่น้อง สุดลุ่มพุ่นประจัก เจะเริ่มน้อยก็บ่เคยมาเถื่อสมัยตะกี้ว่ามาหาปั่นข้าว แม่ตกขี้หัวลูกก็ได้ มาหาปั่นข้าว ยามแรงกันลงมาหาลุ่มพี่เลยปั่นในเฮือนสะเล็มน้อยมันปีนรถปั่น น้อยตะกี้ ครับมาหาปั่นข้าวกับพ่อกับแม่ ให้เคยแน่ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปปั่นแล้วพี่น้อง แต่บัดนี้นา อ้ายเคยสะเล็มน้อยกับเอื้อยสะเล็มน้อยเพิ่นมาซื้อเอา พระเจ้าขายแล้วเพิ่นมาซื้ออยู่พี่ ก็มาเห็นหน้าไว้ ยามเกี่ยวเพิ่นเอารถเพิ่นเอาเนาะดูดเป็นกระสอบเอา ดูดแล้วเอง มีอยู่บ่ ท่าก่อน ตาจะเล็มน้อยเพิ่นยาม ลูกกะหัว พี่ลุ่มพี่น้องเอ้ย ใต้ขยางมานำคันนา โอ้เถียงเพิ่นอยู่ลุ่มก็มี ชุดปุ๊ หน้าคนก็ได้ผู้ บางเทื่องก็สุดสายตา ตีไปช่างเดี๋ยวนี้นะ ฮะ งูหยัง โอ้ยไปตีทั่วทีบเด้อ งูเห่าเด้อย่านเด้อ ไม่คือว่าตีก็ได้ ตัวใหญ่เถอะบ่ อย่าเห็ดได้จังน้ำตอดได้ ใช่ งูตาเหวะจ๊ะ โอ้ยงูอันนั้น งูอันนั้น ตาเห ที่ได้กระปู <laughs> ได้แต่งู ตัวพวกใหญ่หนึ่ง เฮ้ยปล่อยออก ต้องขาก็ปล่อยออกปล่อยง่ามันแล้วมันก็รีบออกเอง ปล่อยเด้อ ให้แต่งูแมงงูเห่าดูพี่น้องเลย ปล่อยแล้ว ทอดไม้แล้วก็ปล่อยออกเลย ออกแล้ว ห่านก็ย่างมันเลย ปะถือใช่ปะ ได้พี่ช่าง หอยบ่
ก็ผมเหี่ยว
ตะปูหลังนี้บ่ถือพี่น้องเลย บ่ย่ามมันถือกระถือหลายหลาย ไปเต็มรอบ เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย
นู่
เทียงก็จะพูน ลงมายามรอบกับหลานชาย ฮะตัวเบ็ดกับสิเบิดปะพูสิถ่ายได้หอดใส่พี่น้องเลย ถ่ายบรรยากาศทงไห้ทงนา อยู่ทงกลางทงพี่น้องเลยเดิน มันสิมีนาแบบก็สิเป็น นาอยู่แคมบ้านนี่นาอยู่ซอยนั่นซอยนี่เป็นทงเป็นข้าง โอ้ การนาจะลงหอดฉาย นาจะหอดฉาย โอ้ผู้ สุดหอดฉายเลย สุดแล้วบ่ทางนี้นะ ลุ่มสุดป่ะนี่หรือว่าต่อลงไปอีก อันนั้นหน้าเขาปะนาวบ่ บ่จัก ที่กลางถงอะไรนี่ก็ได้ ย่อเบิ่งดูฮะเบิ่งเด้อยันมีงูเด้อ คันงูจุไรก็งูอัน งูปลาพี่น้องเอ้ย งูตาเหวเพิ่นเอิ้น คันงูเห่าอะไรบ่กล้าใกล้เลยพี่น้องทิ่มมารอบแล้ว <laughs> ก็คือเด็กน้อยแถวบ้านนอกบ้านนาเขาตีแล้วได้พี่น้องเอ้ย เที่ยวบ่อยากลงนะ เที่ยวก็อยากลงพะเที่ยว เจ๊ก็ลงมาพี่น้องเพิ่นก็ลงมานำแต่เล็มน้อยก็ครัวหญ้าเสียหญ้าอ้อมเดินเทียงให้เอื้อยนำ บ่ถืกบ่ น้องใช้มือนี่สิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก ก็บ่ถืกเลย แต่ละเทื่อเพิ่นใช้อยู่ท่งนี่นะได้หลายกระปูนะพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนบัดนี้ ไปกลับไป
นี่จากหลังแล้วลืม
สามหลังบ่ ไปยัง แดดไปได้นี่ คันหอยเชอรี่เนาะหลาย ออกแล้วเนาะทางลุ่มนี่ข้าวนี่ เฮ็ดอยู่ท่งหาข้างนะเพิ่นเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ดำมาตรงมาเตียงไว้ หญ้ายูเพิ่นก็ปะเลย เฮ็ดปะไว้แหละ ได้ส่ำใดเพิ่นก็เอามันอยู่ลุ่มพี่ บางคนเขาฮอดบ่ได้ดำซ้ำ เขาเอาลูกเขาตัวเก่า ความไม่วางได้ปะ ตกคณะตึม <laughs> เบ้อ ยังบ่ได้อยู่พี่น้องมื้อนี้ มื้อเช้านี่กะ น้องชายสาวแหลมน้อยเพิ่นไปใส่หมองกะพอได้กิน ช่วงมันบ่ได้กะ พอได้อยู่พอได้กินพี่น้อง แต่ว่าช่วงมันได้กะหลายโพด พอสาวแหลมน้อยใส่ไส้ อยู่นาอยู่บ้านแคมเฮือนใกล้ทางบ้านพู้นแหละ ก็ได้พอได้กินอยู่มื้อเช้านี้ก้อยกุ้ง ได้กุ้งพี่น้องเอ้ย ใส่ไส้สี่ห้าหลัง สองสามหลังแหละ เออ กะปูมื้อนี้บ่ถืกเนาะ ปกติหัวสีน้องอันอาจ หากอยู่บ้านก็มีอยู่พี่น้องกะปูก็ได้ บ่ได้อยู่พี้ก็เอาอยู่บ้านพู้นแหละ พอได้กินพอได้ต้มก็ได้ สาวแหลมน้อยให้อยากต้มกิน นั่งกินก้ามมันแล้วก็ทอดกินซี้น ในตีนกะปูหั้นนะพี่น้อง ขากะปูหั้นนะ เฮิงๆจึงได้มาบ้านกะ ต้มใส่กระโตก แดงจึ่งขึ่ง กิน กินลิ้น บางเทื่อก็อ่อมกิน ป่นกิน คันมันน้อยกะ <laughs> เที่ยวก็อยากลงน้ำ โอ้ย สิได้รอบนะ บ่ได้ก็สิได้เมือบ้าน เอาอยู่บ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ย กะปูไต่บ่ ใช่ โอ้ย บ่ถืกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เขาใส่เบ็ดได้เด้อพี่น้องเอ้ย น้องสาวแหลมน้อยไปใส่ก็พอได้อยู่ได้กิน ก็บ่ได้ซื้อ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน ปูปลาหั้นนะพี่น้อง อันย่อเบิ่งอยู่บ่หลังนี้นะ
ยังทันได้ย่อ
ย่านบ่ถืกซ้ำบ่จัก
พละ
เฮ้ย มีอยู่จักโต สองสามโต ว้าว ฮ่าน เกือบ กระบึนกระบึนกระบึน อ่ะ ทอก บ่ถืกหลายพี่น้อง แจ่ว แจ่วได้พอแจ่วอยู่ <laughs> เพิ่นนี่เนาะ สองสามโต บ่ถืก
ปู
แจ่วก็บ่จุ่มบ่จื้ออยู่ ไปต่อ เกือบรีบขี้ตมทั่ว กระบอกรีบขี้ตมกี้นี่รถ อันนั้น น้ำเขาเกือบ ห้าตัวพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่การ จักหลังแหละ ที่ว่าเบิดแล้ว แต่อยู่บ้านก็มีอยู่พี่น้อง มายามอยู่พี้บ่ได้ เป็นหลังหนึ่งบ่ โอ้ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง
อันหนึ่ง สอง ข้างไหนวะ ข้างหน้าหนึ่งวะ
ต้องแจทำอิฐหนึ่ง แจนั้นหนึ่ง เป็นสอง ลงมาพี่
หนึ่ง
อังมีงูอันนั้น ก็บ่จื่อ บ่จื่อคือกัน ไป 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 ถึง โอ้ย ล่มแล้ว โอ้ เดี๋ยวสิฮอดเถียง ผักบ่
กะปู กะปูเนี่ยที่ได้
ตัวฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ้า เทว พี่นะ เทวก็อยากเบิ่งกะปูพูน ดึงเสื้อแม่ เดียวมานะแม่ ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย พยายามต่ออีกก็ยังจักหลังเลย เพิ่นมาใส่ปะไว้ เอื้อยมาใส่ปะไว้ มายามกับหลาน พอดีมื้อนี้ออกมา มาหลิ้นนี่พี่น้องเอ้ย สาวน้อยก็พาลูกมา บ่ได้มาเลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาแนวนี้แต่เฮิงๆ พี่น้องเอ้ย มาบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้อง แบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อแม่ๆ FC พี่ๆ FC เบิดทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจสาวแหลมน้อยเนาะ แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลูกกะเอาไปนำไปทางใดก็ได้ อุ้มกันไปนั่นนี่แหละ ไปถ่ายคลิปก็ได้ ลางเทื่อเคยฮอดพากัน <laughs> ล้ม ล้มก็มีได้พี่น้อง จับกล้องยากเนาะ มันยากลางเทื่อ แล่นไปถ่ายคลิปลางเทื่อลูกนอนพาออกมาแล่นจนล้ม แต่กี้ทำอิฐพู้นแหละ แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าน้อยหรือหลาย สาวแหลมก็ดีใจเบิด ขอให้พ่อแม่ FC เมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชายเล็บน้อยก็ <laughs> ทั้งเมื่อยทั้งอุ้ม <laughs> ชายเล็บน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี หลานกับยำกระปูโต